เอาละครับทุกคนเรื่องนี้เราต้องมาคุยกันครับกับเทคนิคสร้าง Brand Loyalty รักษาลูกค้าเดิมเพิ่มลูกค้าใหม่ต้องทำอย่างไรบ้าง การสร้าง Brand Loyalty ครับเป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้ธุรกิจมีความยั่งยืนนะครับเพราะว่าถ้าหากลูกค้าเนี่ยมีความภักดีต่อแบรนด์แล้ว ก็จะเกิดการซื้อซ้ำไปจนถึงการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ครับอย่างการเป็นสมาชิกครับหรือว่าการให้ feedback ที่มีประสิทธิภาพนั่นเองครับโดยการที่แบรนด์จะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ ต้องสร้างความเชื่อใจความน่าเชื่อถือของสินค้าหรือบริการต่อลูกค้าให้ได้นั่นเอง นั่นก็คือ trust ความเชื่อมั่นครับหรือสิ่งที่สร้างได้ยากนะฮะแต่ว่าเมื่อสร้างได้แล้วเนี่ยจะเป็นทรัพย์สินที่ทรงคุณค่าของธุรกิจเลยนะครับเปรียบเสมือนรากแก้วที่สำคัญที่จะเป็นรากฐานทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ในอนาคตอย่างมั่นคงครับการสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นได้นะฮะนั้นมีองค์ประกอบมากมายหลากหลายปัจจัย แต่สองสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นประตูเพื่อเปิดออกไปเชื่อมสู่วิธีการอื่นๆนั้นนะฮะนั่นก็คือ quality คุณภาพและ satisfaction ความพอใจนั่นเองนะครับไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะทานอาหารรสชาติแย่ๆสกปรก แล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีประสิทธิภาพ ใช้งานยากแล้วก็ไม่มีความทนทานแบบนั้น และก็ไม่มีใครครับที่อยากจะใช้บริการที่เชื่องช้า อัธยาศัยไม่ดี มีประสิทธิภาพแบบครึ่งครึ่งกลางๆอย่างนั้น ทุกการซื้อขายทุกการจ่ายเงินออกไปครับไม่ว่าใครก็คาดหวังความคุ้มค่าและสิ่งที่ดีกลับมาเสมอ เพราะการซื้อสินค้าและบริการไม่ใช่แค่การจับจ่าย แต่เป็นการลงทุนในความสุขนั่นเองครับดังนั้นครับกำหนดมาตรฐานการผลิตสินค้าและการบริการของเราให้ชัดเจน และตรวจสอบควบคุมคุณภาพอยู่อย่างเสมอคอยประเมินความสามารถของพนักงานของเรานะฮะและพัฒนาพวกเขาให้ดียิ่งขึ้นไป และต้องรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าครับและนำความคิดเห็นของลูกค้านั้นมาปรับปรุงสินค้าของเราและก็บริการของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับและเทคโนโลยีไหนที่จะช่วยเราควบคุมคุณภาพได้ต้องหามาใช้นะครับอย่างเช่นระบบ อี อาร์ พี หรือว่าระบบ ซี อาร์ เอ็ม เป็นต้นครับรองลงมาคือ emotion และ consistency นั่นเองนะฮะสร้างความรู้สึกเชิงบวกให้กับแบรนด์และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอนะครับนี่คือปัจจัยสำคัญในการสร้างความผูกพันระหว่างลูกค้ากับแบรนด์เลยนะครับเมื่อเรามีของดีเราก็ต้องทำให้เป็นที่จดจำและก็ได้รับความนิยมด้วยนั่นเองนะครับผลสำรวจของ Deloitte Digital นะฮะพบว่าผู้คนกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่เป็นลูกค้าของแบรนด์นะฮะจะขึ้นอยู่กับแบรนด์ที่มีความรู้สึกที่ดี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับจะจ่ายเงินเพิ่มในแบรนด์ที่ทำให้รู้สึกดีและ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับอยากจะบอกแบรนด์นี้ต่อให้กับคนอื่นต่อไปนะครับความรู้สึกคือเรื่องละเอียดอ่อนครับและก็ซับซ้อนมากๆดังนั้นครับเราต้องมุ่งการส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าในทุกมิติ สินค้าและบริการที่ดีครับที่มีความจริงใจจะตอบสนองความต้องการหรือว่าแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้อย่างตรงจุดและก็รวดเร็ว และต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกขั้นตอนครับทำให้การซื้อสินค้าและบริการของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายและก็สะดวกสบายที่สุดแสดงความขอบคุณต่อลูกค้าที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าบริการของเรานะครับและการมอบประสบการณ์ที่เกินความคาดหวังของลูกค้าครับเช่นของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือว่าบริการพิเศษนะฮะก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีครับเหล่านี้ครับจะเหนี่ยวนำไปสู่ community ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของลูกค้าครับการสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ให้กับลูกค้านั้นนะครับเปรียบเสมือนการส สร้างครอบครัวขนาดเล็กครับที่ลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกผูกพัน และก็มีส่วนร่วมกับแบรนด์ในระยะยาว นั่นก็จะนำมาซึ่งผลประโยชน์มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มยอดขาย การกลับมาซื้อซ้ำนะฮะแล้วก็การนำแบรนด์เนี่ยไปบอกให้กับคนอื่นๆนะครับรวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ด้วยครับ อีกเทคนิคสำคัญนะฮะนั่นก็คือ Tailor และโปรแกรมนั่นเองนะครับปรับแต่งความต้องการของแต่ละบุคคล และเพิ่มแรงจูงใจในการซื้อนะครับการปรับแต่งนี้ครับช่วยให้แบรนด์สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลูกค้าแต่ละรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจและก็ใส่ใจความต้องการของพวกเขาจริง ๆ และส่วนสุดท้ายครับนั่นก็คือรีวิวเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ ความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการหรืออะไรก็ตามนะครับที่เรามอบให้กับลูกค้าครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะย้อนกลับมา ยืนยันว่าสินค้าบริการหรือว่าประสบการณ์นั้นมีคุณภาพและคุ้มค่าเป็นที่น่าพอใจ และเมื่อรีวิวดีๆหลายรีวิวนะครับก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของเราทำให้ผู้บริโภคอื่นๆ ที่กำลังมองหาหรือว่าตัดสินใจซื้อบริการของเราก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น หรือเรียกได้ว่ารีวิวที่ดีเป็นเสมือนป้ายบอกทางที่ชัดเจนที่สุดสำหรับผู้บริโภคนั่นเองครับ ในโลกยุคปัจจุบันครับที่เทคโนโลยี นวัตกรรม และก็พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แบรนด์ไม่ใช่แค่โลโก้ แต่เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าตัวตนของเราครับ และลูกค้าไม่ใช่แค่ซื้อสินค้า แต่เขาซื้อภาพลักษณ์ที่แบรนด์สร้างขึ้นด้วยครับ